โอ้ย นอ อีสาน ของเฮาเอ้ย บัดนี้นอได้อวยโค้งคืนบ้าน คืนถิ่นฐานที่เคยอยู่ กลับมาสู่ดินบ้านเกิด หลังจากเปิดไกลบ้าน ไปเฮ็ดงานไกลถิ่น มุมนี้สินกลับคืนนา บ่อนมีปลาซิวบอน บ่อนได้ซ่อนแมงตับเต่า พวกหมู่เจ้าอย่าลืมเด้อ ซุมหมู่เจ้าอย่าลืมเด้อ โอ้ยหมู่เอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง มาปลูกมันครับมื้อนี้ สักสาธิตให้เบิ่งก่อนบ่เคยปลูกจ้ะใช้ตาเอาจังไดก่อน
นี่เอาไล่นี่ขึ้นนี่ตามัน บ่มันเอาลงสินี่เอาไล่ปรับกายขึ้นจังซี่ นี่ตามันเห็นบ่เนี่ย
เออ
เนี่ย ทำนี่ก็พอแล้ว ตรงตามันก่อนเนี่ย นี่งูเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่
จะบ่ใส่น้ำบ่ขึ้นบ่
บ่ขึ้นแล้วมันแห้ง
เฮ็ดยากแท้
ยากเนี่ย เฮ็ดอ้อยมันลำบากกว่านี้ เอาใส่รองแล้วน้ำฉีดใส่ก็ เอา เห็นไหมใช่ไหม
ลงบ่ได้เอาลงลึกปานใดก็ได้แม่นบ่
บ่ลงรถปานใดได้บ่ได้ใส่น้ำเนี่ย หัวบ่ดีเขาเจ้าว่าลงเลิกไหลซ้ำนี่ละ
บ่ได้แบกกล้วยก็มาแบกมันพี่น้อง ยาย เมื่อยบ่
เมื่อยแล้วเนาะ
ฮะ
ก็บ่คือนั่งอยู่ห่มล่ะเฮ็ดเวียก
<laughs> มีแต่ลูกชายสองคนอยากได้ลูกไผ่มัน ซอยเวียกบ่
ได้นำเขาบ่เมียแต่ละคน
ยังก่อนนะเมื่อกี้จะได้บ่เมียเตี้ย
อืม
ลูกชายก็ยังมีแต่ผู้ให้บัดนี้เตี้ย
จะพูดให้ ได้พ่อ บ่ได้แม่
<laughs> บ่ว่าให้ได้พ่อเตี้ย <laughs> คือบอกว่าไอ้พ่อแต่ไอ้พ่อได้ยินนี่เลย <laughs> เนี่ยพี่น้อง ปลูกมันครับ หน้าหนาวยังคือแดดร้อนแต่บัว ย้ายก่อน ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยพี่น้อง นี่เพิ่นลงปีที่สองนี่ผมจะ บ่เคยได้เฮ็ดจักเที่ยมัน แดดร้อนครับแดดร้อน
ยายไปเบิดไป
นั่นแหละ นี่พี่น้องน้องไส้บาวหนองบัว อายกล้องไม่ยอมบอกดอก มันคนละสปีชีส์ครับผมสปีชีส์ชีอาย จักปีแล้วปีนี้
เอาสิ
เอาซีแล้ว เฮ็ดงานซอยพ่อแม่อยู่บ้านนี่นะพี่น้อง
ใส่น้ำพร้อมสิแม่ ใส่น้ำพร้อมคันบ่ใส่แล้วมันบ่เกิดแม่เอ๋
เดี๋ยว มาครับพี่น้องมาปลูกมันซอยบ่าวหนองบัวนะครับบ้านเนี่ย น้ำหยอดครับ ครับผม มาแล้วพี่น้องเหือดก้อนครับ แล้วอีกหลายอยู่ครับ เหือดก้อนพี่น้องมาแล้วครับ แรกครับเริ่มงานมือแรกครับมือนี้ เริ่มงานมือแรก ลูกจ้างพญศักดิ์ อีกหน่อยนึงครับ อากาศยังแรงพี่น้อง เริ่มสิได้มาปลูกต่ออีกครับ หดน้ำขึ้น เอาน้ำสายยางหดน้ำครับ ยานบ่เกิดมันแห้งโพดพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะปลูกฮอดนี่ครับ เพิ่นปลูกฮอดนี่ครับ จากฝั่งนี้มา ทางนี้ เพิ่นยกให้ ลูกชายว่าซั่นว่า ฝั่งนี้สิปลูกมันให้หมด ฝั่งนี้สิให้บ่าวหนองบัว ใช้ประโยชน์ เทิงไห้เทิงจม จักมันสิได้กินบ่ว่าซั่นว่าโอ้ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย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 นำผู้เฒ่า ครับผมก็ จะให้กับล่อเบิงครับพี่น้อง ระหว่างปลามันกับปลาผัก เดี๋ยวปลาผักถ้าได้ขึ้นผักแล้วค่ะ สิจดบัญชีรายรับรายจ่ายลองเบิ่งพี่น้องว่าสิ หักลบกันแล้วว่ามันคุ้มค่าบ่ถ้าเพิ่นปลูก มันเพิ่นก็สิได้ประมาณ 5,000 บาทเนาะ ถ้าผมปลูกผักนี่ผมสิได้เงินบ่หรือ สิได้กินบ่จั่งใดมันสิคุ้มค่าหรือบ่คุ้มค่า ก็จังคอยพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับสิจดบัญชี รายรับรายจ่ายลองเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าก็ลงทุนไป หลายบาทแล้ว ทั้งค่ามิเตอร์น้ำค่าสายยางค่า ผ้าตะข่ายสิมาล้อม ตะข่ายยังบ่ทันได้เบิดครับยังได้มา น้อยหนึ่งครับตะข่ายอยู่ ที่ร้านค้าอยู่บ้านเบิด ก็ได้รอครับขี้งัวก็บ่ทันมาครับยังบ่ทันได้อยู่ครับขี้งัว พวกปุ๋ยคอกบ่ทันได้อยู่พี่น้อง ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง จังไดก็ คอยรอติดตามบ่าวหนองบัวอีกต่อไปเนาะครับเนาะก็ ขออนุญาตลาไปส่ำนี้นะครับค่ำแลงแล้วครับสิไปอาบน้ำพี่น้อง เหงื่อเต็มตัวคือกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีครับ